สืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดิน
เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจาก สมเด็จพระบรมราชินี เสด็จพระดำเนินมาเยี่ยมให้กำลังใจนะครับกับผู้ประกอบการโอท็อปที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้มาออกร้านจำหน่ายสินค้า เนื่องจากพระองค์ท่านทราบดีครับว่า ช่วงโควิดเนี่ยทุกคนก็ยากลำบาก พอมีงานพระราชทานปริญญาบัตรพระองค์ท่านก็มีพระบรมราชานุญาตให้คัดผู้ประกอบการโอท็อปมาขายสินค้านะครับเพื่อเพิ่มพูนรายได้ แล้วก็เสด็จพระดำเนินทรงเยี่ยมเนี่ยท่านได้มีโอกาสพบเด็กรุ่นใหม่นะครับที่มีความรู้มีความสามารถในการสืบทอดรักษาภูมิปัญญาของบรรพบุรุษในเรื่องของผ้าทอมือนะครับทั้ง 5 กลุ่มเนี่ยนะครับก็พระองค์ท่านได้พระราชทานพระมหากรุณาธิคุณขนานนามว่า 5 ขุนพลผ้าไทยของพระองค์ท่านที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่จะ ช่วยเป็นหลักประกันนะครับว่า ภูมิปัญญาที่สมเด็จพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงรื้อฟื้นให้อยู่คู่กับสังคมไทยเนี่ยจะได้รับการอนุรักษ์รักษาแล้วก็ต่อยอดออกไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานไม่มีที่สิ้นสุดอันเป็นความมั่นคงทางด้านศิลปะวัฒนธรรมด้านเครื่องนุ่งห่มของชนชาติไทยนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งครับ
ผ้าทอลายโบราณผาสาทแก้วจังหวัดมหาสารคามโดยนายณกรณ์ตั้งหลัก จังหวัดมหาสารคาม ภาคอีสานมีพื้นที่ 20 จังหวัด ประกอบด้วยชนชาติพันธุ์ต่างๆมากกว่า 20 ชาติพันธุ์ส่วนมากเป็นกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายไทยลาวด้วยความรักผ้าโบราณอีสาน ได้เห็นถึงการสร้างลวดลายเทคนิคการทออันเป็นอัตลักษณ์ที่มีความแตกต่างกันตลอดจนได้อนุรักษ์เทคนิคโบราณที่สูญหายไปให้กลับมาอีกครั้ง
สวัสดีครับผมณกร ตังหลักครับกลุ่มผาสาทแก้วผ้าทอลายโบราณมหาสารคามครับณปัจจุบันเนี่ยงาน ผ้าทอที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่อดีตเนี่ยมันห่างหายไปเราเลยประดิษฐ์คิดค้นนำเอาจากผ้าเก่าโบราณภาพเก่าต่างๆมารื้อฟื้นให้กับมีลมหายใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคามนะฮะแล้วก็กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้มา สนับสนุนในเรื่องของการตลาดรวมถึง การสร้างตลาดการสร้างแบรนด์ผ้าของมหาสารคามเนี่ยเป็นผ้าที่ผูกเรื่องราววิถีชีวิตอยากให้ทุกท่านลองสัมผัสลองจับ ผ้ามหาสารคามแล้วคุณจะหลงรักครับ กลุ่มของเรานะครับ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงสุดหามิได้เลยนะฮะ เราเป็นกลุ่มแรกนะฮะที่ ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าไหมมัดหมี่ลายโบราณให้แด่สมเด็จพระนางเจ้า สุทิดาพระบรมราชินีนะครับในวันที่ 1 สิงหาคม 2562 นะครับในงานสตรีไทยสากลนะครับซึ่งวันนั้นนะฮะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับผ้าเมืองมหาสารคามพระองค์ท่านทรงมีพระราชกระแส รับสั่งว่าจะนำผ้า ชิ้นนั้นไปตัดเป็นฉลองพระองค์มายังความปิติยินดีให้กับชาวมหาสารคามเป็นอย่างล้นพ้นนะฮะเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2563 ทรงฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมมัดหมี่ลายโบราณที่ทอด้วยกลุ่มผาสาทแก้วผ้าทอลายโบราณเมืองมหาสารคามทำให้พวกเราต่างมีแรงบันดาลใจแล้วก็มีกำลังใจในการทอ แม้แต่พระองค์ท่าน ความถึงพระองค์ท่าน อยู่ข้างบนสูงสุดของประเทศ ได้มาสนใจผ้าของชาวบ้าน ซึ่ง มันก็ทำให้ผ้ามหาสารคามได้มีอีกหนึ่งมิติหนึ่งให้ทำให้คนได้รู้จัก ก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ครับ
และนี่คือหนึ่งในผู้ที่สืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินภาคตะวันออกเฉียงเหนือหนึ่งในห้าขุนพลผ้าทออีสาน
มีอันตราย ขอให้สุขกายขอให้สุขสบายทั้งหญิงชายทุกท่านเถิด